สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาถักกระเป๋าด้วยวิธีที่ง่ายๆค่ะ อุปกรณ์จะใช้ไหมพรมคัตตอนขนาดสี่พลาย ใช้เข็มถักทิวลิปสีทองด้านเบอร์ห้านะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มต้นให้เราทำปมสำหรับถักโซ่ขึ้นมาถักโซ่ขึ้นมา สามสิบ โซ่ ซึ่ง สามสิบ โซ่นี้จะได้กระเป๋าขนาดกว้าง สิบสาม เซนติเมตร ถ้าใครต้องการกระเป๋าขนาดใหญ่กว่านี้ก็ให้ถักเพิ่มช่วงลายละ หก โซ่นะคะเมื่อถักมาได้ครบ สามสิบ โซ่ให้จับที่โซ่สุดท้ายไว้นะคะ จากนั้นถักโซ่ต่อขึ้นไป สาม ครั้งแทน double crochet หลักแรก แล้วพันเข็มกลับมาถัก double crochet เริ่มต้นที่โซ่สุดท้ายถัก double crochet ต่อกัน สอง ครั้งนะคะ ตรงนี้จะได้เป็น สาม หลักต่อกัน จากนั้นให้เราถักโซ่สาม ข้ามไป สาม โซ่ ไปถัก double crochet สาม ครั้งต่อกันนะคะได้ double crochet สาม ครั้งแล้ว เราก็จะถักซ้ำ pattern โดยการถักโซ่ สาม ครั้ง ข้าม สาม โซ่ ไปถัก double crochet ต่อกัน สาม ครั้งค่ะ ตรงนี้เป็นรูปแบบ pattern ที่ซ้ำกันแล้วนะคะ เมื่อถักมาจนถึงช่วงลายสุดท้ายของแถว ถักโซ่สามแล้ว ตรงนี้เราจะถักวกกลับนะคะ ให้เราเริ่มต้นที่โซ่แรกตรงนี้จะเป็นช่องว่าง ถัก double crochet ย้อนกลับมาสามหลักนะคะ ก็จะเป็นการถักสลับกันระหว่าง double crochet สามหลัก และก็ช่องว่างที่เราข้ามไปสามหลักพอดีเลยนะคะ ได้ double crochet สามครั้งแล้ว จากนั้นเราก็ถักโซ่สามครั้ง ตำแหน่งที่เราข้ามไปสามโซ่ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นหลักของ double crochet พอดีนะคะ เราก็ข้ามไปถัก double crochet ลงตรงกับตำแหน่งที่เป็นช่องว่างของฝั่งตรงข้ามนะคะ ถักวนมาจนครบรอบแถวแล้วก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ลาย double crochet สามจะอยู่ตรงข้ามกันกับช่องว่างพอดีนะคะ จากนั้นโซ่สามครั้งแล้ว เราก็จะนับข้ามไปสามหลักตรงนี้ ก็จะไปเจอหลักแรกที่เป็นโซ่สามพอดี เราก็ทำการเชื่อมติดแถวกับโซ่ที่สามของหลักแรก ถักเสร็จหนึ่งแถวนะคะ จากนั้นเราจะถักเดินหน้าเพื่อไปเริ่มต้นแถวต่อไปที่หลัก double crochet หลักที่สามนะคะ เปลี่ยนสีของไหมโดยการแทงเข็มกลับไปที่หลักเดิมแล้วเกี่ยวไหมสีใหม่ขึ้นมาค่ะ เริ่มต้นแถวใหม่ให้ถักโซ่ล็อกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ fix ตำแหน่งของแถวใหม่ไว้นะคะ จากนั้นเราจะไปถัก double crochet ลงในสามหลักที่เราข้ามไปในแถวข้างล่างนะคะ ถัก double crochet หลักละหนึ่งครั้งในสามโซ่ต่อกันเลยค่ะ ได้ double crochet สามครั้งต่อกันแล้ว ก็จะเป็นตำแหน่งของ double crochet ในแถวที่หนึ่ง สามหลักตรงนี้ ให้เราถักโซ่สามครั้งเพื่อข้ามไปนะคะ นับข้ามสามหลัก ก็ไปถักลงในช่องว่างที่เราข้ามไปพอดีเลยนะคะ รูปแบบการถักก็จะเป็นการถัก double crochet ลงในหลักที่เราข้ามไปนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดปลายไหมอีกสีไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ถักซ้ำด้วยรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักวนมาจนครบรอบแถวแล้ว เราก็ทำการเชื่อมติดแถวบนหลักโซ่หนึ่งที่เราได้ถักเริ่มต้นไว้นะคะ เสร็จในแถวที่สองจะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่สาม การเริ่มต้นก็เหมือนกันนะคะ ถักเลื่อนห่วงเพื่อเดินหน้ามาเริ่มต้นที่ double crochet หลักที่สาม แทงเข็มกลับลงไปเกี่ยวไหมสีใหม่ขึ้นมา แล้วถักโซ่หนึ่งครั้ง จากนั้นเราจะถักซ้ำกับ pattern ในแถวที่สองเลยนะคะ ให้พันเข็มถักลงไปในหลักที่เราข้ามไปสามหลักนะคะ ถัก double crochet ลงไปหลักละหนึ่งครั้ง รวบเอาปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ จากนั้นตำแหน่งที่เป็นหลัก double crochet เราก็ถักโซ่สามเพื่อข้ามไป ถัก double crochet สามครั้งลงในหลักของแถวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบการถักที่ซ้ำกันแล้วนะคะ ให้เราถักซ้ำด้วยรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวค่ะเมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวแล้ว ตำแหน่งของการขึ้นต้นแถวใหม่ก็จะอยู่เยื้องด้านซ้ายมานะคะ เราก็ทำการเชื่อมติดแถวด้วยวิธีการเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็เดินหน้ามาเริ่มต้นแถวใหม่ที่ double crochet หลักที่สามเหมือนเดิมเลยนะคะ การขึ้นต้นแถวใหม่ก็ทำเหมือนเดิมค่ะขั้นตอนการขึ้นต้นแถวใหม่จะซ้ำๆกันตรงนี้เป็นการถักเริ่มต้นในแถวที่สี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนการถักก็จะเหมือนกันกับการเริ่มต้นในแถวที่สองและแถวที่สามเลยค่ะ เราก็จะถักซ้ำด้วย pattern นี้ขึ้นไปจนได้ขนาดความสูงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ในตอนนี้ได้ถักขึ้นมาได้ความสูงตามที่ต้องการแล้ว ในแถวสุดท้ายจะมีรูปแบบการถักเพื่อปิดช่องว่างนะคะ เริ่มต้นให้เราถัก double crochet ลงไปในหลักที่เราข้ามไปเหมือนเดิมนะคะ ถัก double crochet สามครั้งแล้ว เมื่อไปเจอหลักของ double crochet แถวข้างล่าง ในสามหลักนี้เราจะถัก single crochet ลงไปหลักละหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราก็ถักสลับลายกันนะคะ ถัก double crochet สามครั้งและ single crochet สามครั้งสลับกันจนครบรอบแถวค่ะ เมื่อถักมาจนครบรอบแถวแล้ว เราก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ จากนั้นก็เชื่อมติดแถวโดยการใช้เข็มสอยช่วยนะคะ แทงเข็มลงไปข้างหน้าหลักแรกของแถว แล้ววกกลับไปแทงเข็มร้อยที่โซ่สุดท้าย แทงเข็มทะลุมาที่หลักข้างหน้านะคะ แล้วก็ทำการเก็บปลายไหมที่ด้านในของตัวกระเป๋าค่ะ เสร็จเรียบร้อยในส่วนของตัวกระเป๋านะคะ ต่อไปจะถักสายกระเป๋า ตรงนี้จะถักด้วย single crochet สามหลักให้เริ่มต้นที่ตำแหน่งกึ่งกลางของกระเป๋านะคะ ใบนี้จะถักสายกระเป๋าด้วยการถักลาย single crochet ไปกลับนะคะ ถักซ้ำจนได้ขนาดความยาวของสายตามที่ต้องการนะคะ เมื่อถักสายกระเป๋ามาได้ความยาวตามที่ต้องการแล้ว สุดท้ายเราก็ถักโซ่ล็อกไว้หนึ่งครั้ง และตัดปลายไหมได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำสายกระเป๋าไล่สายให้ถูกด้านนะคะ แล้วนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋าอีกฝั่งค่ะ เก็บปลายไหมที่ด้านในของตัวกระเป๋านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าถักโครเชต์ฝีมือของเราค่ะ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถถักตามกันได้นะคะ